แค่หายใจก็ผิดเหรอ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์คิดก่อนแคนเซิล รายการที่จะพาเราไปเข้าใจประเด็นที่อยู่รอบตัวในแบบที่ไม่ด่วนตัดสินกันเร็วเกินไป วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่เรียกได้ว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์บ่อยมากก็คือ Cancel Culture หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้แล้ว แต่เอ๊ะจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ และที่สำคัญเราควรจะอยู่กับมันยังไงดี Cancel Culture คืออะไร Cancel Culture หรือวัฒนธรรมการ Cancel ก็คือเวลาที่สังคมหรือกลุ่มคนบนโซเชียลพร้อมใจกันเลิกสนับสนุนใครบางคน เพราะเขาทำหรือพูดอะไรบางอย่างที่ขัดกับหลักศีลธรรมค่านิยมหรือทำให้คนไม่สบายใจ เช่น ดาราคนหนึ่งพูดจาเหยียดเพศในอดีต อินฟลูเอนเซอร์ออกความคิดเห็นไม่เหมาะสมเรื่องการเมือง หรือแม้แต่คนธรรมดาที่แสดงความเห็นในแบบที่ไม่ถูกใจมวลชน คนคนนั้นอาจจะถูกแบน โดนด่าถูกเลิกติดตาม หรือกระทั่งเสียงานเสียชื่อเสียงในชั่วข้ามคืน ด้านดีของ Cancel Culture ก่อนอื่นต้องยอมรับเลยค่ะว่า Cancel Culture ไม่ได้แย่ไปหมด มันสะท้อนว่า ผู้คนไม่ยอมปล่อยให้สิ่งผิดๆผ่านไปอย่างเงียบๆอีกต่อไป โดยเฉพาะเรื่องที่เคยถูกปิดไว้เช่นความรุนแรงในครอบครัวการล่วงละเมิด หรือการเหยียดเชื้อชาติ มันทำให้คนมีอำนาจต้องระวังและฟังเสียงจากสังคมมากขึ้น และบางครั้ง การ cancel ก็เป็นเครื่องมือที่ทำให้เกิดความยุติธรรมในทางอ้อม แล้วปัญหาคืออะไร ปัญหาคือ บางครั้ง Cancel Culture กลายเป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไป โดยที่คนคนนั้นไม่มีโอกาสอธิบายหรือเรียนรู้จากสิ่งที่ผิด บางคนถูกขุดเรื่องเมื่อสิบปีที่แล้วทั้งที่เขาอาจโตขึ้นแล้วเปลี่ยนไปแล้ว บางคนถูกด่าจนถึงขั้นต้องหายไปจากสังคมทั้งที่ผิดพลาดแค่ครั้งเดียว และที่น่ากลัวคือ มันทำให้หลายคนไม่กล้าแสดงความเห็นเลย เพราะกลัวถูกเข้าใจผิดหรือถูก Cancel แบบนี้ยังเรียกว่าเสรีภาพในการพูดได้อยู่ไหม เราจะอยู่กับ Cancel Culture ยังไง คำถามคือเราควรจัดการกับมันยังไงดี นี่คือมุมมองที่อยากชวนทุกคนลองคิดไปด้วยกันนะคะ แยกคนผิดกับคนที่เคยพลาดให้ออก คนที่ตั้งใจทำผิดกับคนที่พลาดแล้วพยายามแก้ไขมันต่างกันนะ ถ้าเขายอมรับผิดและพยายามดีขึ้น เราให้โอกาสเขาได้ไหม คิดก่อนแชร์คิดก่อนด่า บางทีข่าวที่เราเห็นอาจไม่ครบถ้วน การรีแชร์อะไรเร็วเกินไปอาจกลายเป็นการช่วยกันทำร้ายคนผิด ทั้งที่ยังไม่มีข้อเท็จจริง ใช้เสียงของเราเพื่อเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพื่อทำลาย เราอยากให้โลกดีขึ้นใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราควรใช้พลังของเราเพื่อสื่อสารไม่ใช่เพื่อทำลาย
Safe space versus brave space.
ในโลกยุคนี้เราพูดกันเยอะเรื่อง Safe Space หรือพื้นที่ปลอดภัย แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องมี Brave Space ด้วย คือพื้นที่ที่เรากล้าแลกเปลี่ยนความเห็นที่ต่างออกไปโดยไม่ถูกตัดสินทันที สังคมที่ดีไม่ใช่สังคมที่ทุกคนคิดเหมือนกัน แต่เป็นสังคมที่แม้เราคิดต่างเราก็ยังอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย สรุปท้ายตอน ก่อนจบวันนี้ อยากชวนคุณกลับมาคิดแบบเรียบง่ายว่า เราทุกคนเคยพลาดแต่เราไม่ได้ควรถูกจำกัดแค่ความผิดพลาดนั้นตลอดไป Cancel Culture อาจเริ่มจากเจตนาดี แต่ถ้าไม่มีสติและเมตตามันอาจกลายเป็นมีดที่เฉือนใจกันเอง ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบค่ะ หากชอบตอนนี้อย่าลืมแชร์ส่งต่อหรือคอมเมนต์มาคุยกันนะ แล้วเจอกันในตอนใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ